โอเคไปไหนแล้วเฮ้ยเจอวัวด้วยว่ะเจอกระทิงโนตรึง แต่เราไม่น่าสู้กระทิงได้นะท่านผู้ชมนะกระทิงน่าจะโหดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะลองตีหนึ่งทีโอ้ ไม่น่าไหวนะนี่ ต้องเล่น step ตีอย่างนี้ทีนึงแล้วก็ม้วนตัวโอเค วู้ฮู้ นี่แน่ล่วงครับอืมได้วัวมากินแล้ว โยซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Dumb Way to Survive นะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เขาเปิดให้เล่นในส่วนของ iOS แล้วก็ Android นะสำหรับใครที่แบบว่าเช่ารหัสผ่าน Netflix นะครับเกมนี้ก็เล่นได้ฟรีนะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนว Survival เอาตัวรอดนะครับจากอาจจะตัวการ์ตูนชื่อว่าอ่า Dumb มันใช่ไหมท่านผู้ชมนะเออใช่ไหมมันเป็นตัวตัวกลมๆตัวนี้นะเออนะมาคนดูเราจะมาเล่นนะครับรูปแบบกราฟิกจะเป็นแบบแนวการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะจ๊ะน้องๆมาเว้ยมาเว้ยโกตึง เอาละเราก็มาตรงนี้ก่อนนะครับค้นหานี่มีการ์ตูนให้ดูด้วยนะท่านผู้ชมนะ save wood โอเค ไปทางนี้ไปทางนี้ อ้าว unsafe <laughs> ไม่ไม่ปลอดภัยนะท่านผู้ชมนะ เรียบร้อยครับว้าว ตุยครับบอกเลยต้องมีคนตุยบ้างเนี่ย เออโอ้ยตายสิ Dumb Way to Survive โกเตโกตึง มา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  เย้ เอาเว้ยเฮ้ย มานะครับคนดู นี่มันอะไรกันเนี่ย เอ้ยผมว่าผมเปิด หกสิบ เอฟ พี เอส อยู่หรือเปล่าวะเมื่อกี้นี้ ดีเทลเราอ๋อเกมมันรันได้สามสิบแน่นอนเลยนะโอเคไม่เป็นไรครับคนดู มา กดล่อโคตรึงไม่ดึงได้ไงครับฟรี ไปไหนครับคุยกับพี่คนนี้นี่ อ๋อแต่คุยเกมนี้มีแค่ภาษาอังกฤษนะท่านผู้ชมนะ speak with อ่านัมตี้โอเค drink from the water sources หนึ่งคุยกับตอนนี้ก่อนนะ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เดินสำรวจก่อนนะครับคนดู อ่า collect and อ่า ingredient เอ่อ ingredient นะท่านผู้ชมนะ น่าจะเป็นในส่วนของอ๋อเราต้องมากินมากินไม้กินอะไรนี่ไง เก็บนั่นมาแล้วนะกินน้ำหน่อยนะครับมันบอกว่าเราต้องการน้ำนะดิ้งน้ำโอเคเรียบร้อยแล้ว อ่า consume ingredient from backpack โอเค เปิดในนี้ใช่ไหมนี่ consume ตรงนี้ เย้ very good กินเรียบร้อยนะครับ craft and เนี่ยมันจะมี quest ขึ้นนะซ้ายมือนะครับท่านผู้ชมนะ collect stone อะไรเราเก็บไปแล้วนะ collect แปลว่าเก็บนะท่านผู้ชมนะ อ๋อมันบอกว่าเก็บ stick ก็คือกิ่งไม้กับหินมาแล้วนะ collect stone กับ stick แล้วก็ craft handmade axe from backpack โอเค นี่เมนู craft นี่ไง โอเค นี่ไง handmade axe ตัวไอได้มาแล้วนะครับ โคตรตึงต่อไปไปตัดไม้ใช่ไหมฮาวิดนะครับ ตัดไม้ อืม นี่นี่นี่ สวยครับพี่ไปเก็บต้นไม้ซะหน่อย ตัวตัว ตัว เอาดีเอาดีถึงจัดถึงจัดคนดู ครับอ่า wooden club นะท่านผู้ชมนะ ใน backpack โอเค wooden club wooden club wooden wooden ไม่ใช่ warden โอเค เรียบร้อย ทีนี้เราก็ไปล่าใช่ไหม อ่า เปลี่ยนเป็นอาวุธใหม่นะครับ นี่ไง นี่ นี่ เอาวะ โคตรตึงตีนกตีไม้เป็นไงล่ะ ได้เนื้อมันแล้วเฮ้ยทำไมตัวละครเราทำหน้าบูดอย่างเงี้ยวะเมื่อกี้นี่ดูดิ โอ้เอาจริงเอาจังชัดจัดเลยนะกับการล่านกนะครับ เดินสำรวจดูก่อนนะครับ map ก็ดูไม่ได้นะแถวนี้หุ้ยเก็บเก็บไข่มันก่อน โอเคไปไหนแล้วเฮ้ยเจอวัวด้วยว่ะเจอกระทิงโนตรึง แต่เราไม่น่าสู้กระทิงได้นะท่านผู้ชมนะกระทิงน่าจะโหดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะลองตีหนึ่งทีโอ้ ไม่น่าไหวนะนี่ ต้องนี่ step ตีอย่างนี้ทีนึงแล้วก็ม้วนตัวโอเค เอาดิ ย่าเอาว่าพอได้อยู่ step โหดเอาดิ อือ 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 วู้ฮู้ นี่แน่ล่วงครับอืมได้วัวมากินแล้วโคตรตรึงโคตรเท่เลยครับฮาฟี ไปตัดต้นไม้ก่อนนะครับแถวนี้ นี่อืมอืม โอเค ไปมันบอกว่าให้เราอ่ะเดินตามหาไอ้เจ้าตัวนกตัวนั้นต่อนะครับขาดอีกตัวหนึ่งนะ เราเจอแต่วัวกระทิงแถวเนี้ย เย่ อีก quest ตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับถ้าเราจะต้องการเดินนะท่านผู้ชมนะเดินสำรวจอะไรพวกนี้นะครับ อ๋อนั่นไงนั่นไงนก เจอแล้วเจอแล้ว อือ ไปไหนอือ จุกมันจุกมันจุกอือ จุกเหรอจุกเหรอจุกคิงเหรอเรียบร้อยครับโหดจะจัดคนดูโคตรตึง อ๋อครับแผ่นนี้ พี เอฟ from backpack อืม handmade อีกแล้ว pickaxe pickaxe อ่า handmade pickaxe ตรงนี้โอเคครับเสร็จแล้วแล้วก็อะไรอีก อ๋อกดผิดกดผิดคนดูนี่มันมันชี Netflix ของพี่ ปั๊บแล้วก็ harvest stone โอเค ไปขุดนะ ไปขุดหินแน่นอนเลย ตรงนี้ตรงนี้ อืมอืมอืมขุดก่อนได้เปรียบขุดก่อนได้เปรียบสวยครับพี่ หินมันต้องการสิบอันนะ สวยหาฟรี อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อ่า construction cookie อ่า cook cookery and your campsite โอเค craft to meal craft a meal and the cookery consume a meat อ๋อโอเค มันให้เราปรุงนะ ปรุงปรุงสุกนี่ไง ปรุงพวกเนื้ออะไรพวกนี้นะครับ yes baby yes baby ใช่ไหมทำถูกเปล่าวะเนี่ย เอาเฮ้ย ถูกเปล่าวะเนี่ย คนดูผมทำถูกเปล่าวะ มันบอกว่าเราทำการสร้างใน construction ก่อนนะท่านผู้ชมนะ ดูก่อนนี้ตรงนี้ นี่ store upgrade building เราต้องใช้ล้อยางนะท่านผู้ชมนะ อันนี้คือรถที่เสียเรานะครับ ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้เป็น อ๋อ เป็นพื้นที่ตีบวกอะไรพวกนี้ของเรานะ นี่สร้างชุดอะไรแน่นอนเลย นี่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 น่าจะเป็นอันนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยฮะ อันนี้น่าจะเป็นที่แบบปรุงอาหารแน่นอนเลยนะ <coughs> เอาละ กดติ๊กขึ้นมาก่อนนะครับ <coughs> มันให้เราสร้างอะไรนะ เดี๋ยวดูก่อน ครับอ่า meat and อ๋อ โอเค ทำเนื้อใช่ไหม raw meat โอ้เมื่อกี้นี้เราอันนั้นไปหมดเลยอ่ะ คนดู ครับเอา meat and เอ่อผมต้องไปหาเนื้อมานะ จากไอ้พวกไอ้ตัวนั้นแน่นอนเลย ไอ้ตัวนกเจ้าตัวนกพวกนั้นอะ เปลี่ยนเป็นอาวุธก่อนดีๆก่อน โอ้ตรงนี้มืด โอ้ตรงนี้มืดจัดเลย กลางคืนผมไม่รู้ว่าอันตรายขนาดไหนนะแต่ต้องเดินสำรวจดูก่อน And the sky and bahage I was in you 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 I like the you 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 เฮ้ย เนี่ยผมเอ้ยนี่ไง นี่หลับเหรอ หลับเหรอ มือเปล่า นี่นี่เอาดิ สวย นี่ นี่ หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop นี่สวยเอาเนื้อมา ผมต้อง craft หน่อยนะนี่อย่างนี้ craft อาวุธก่อน เราต้องใช้อะไรต้องใช้ไม้นี่หว่าไม้ห้าอันโอเคตัดต้นไม้แป๊บหนึ่ง ตับก่อนแถวนี้ yes yes โอเค สวย เดินสำรวจ <laughs> มันดึกแล้วเนี่ยคนดูผมเดินสำรวจดูก่อน อืม เดินหาเรื่อยๆก่อนนะคนดู นี่มาโซนบ้านเรานะ โอ้มีพวกผลไม้ให้เก็บด้วยนะผมคิดว่าน่าจะมีพวกผลไม้ให้เก็บแหละแถวนี้ เนี่ยมีอย่างเงี้ย ตัวเลย อ่าจริงด้วยนะครับคนดูตัดได้ โอเคโอเค อ๋อกระโดดลงได้เหรอตรงนี้ เรารออ่า monster มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ monster มันอันนั้นเสร็จก่อนนะครับคนดูนะ reload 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 re monster โอเค เราต้องนี่ไง super dump stick มันให้เราสร้างอะไรนะคนดู ครับอ่า meat and อ๋อเอ้ครับอ่า meat at the cookery โอเคเราต้อง craft นะครับ craft แถวนี้เนี่ย มันไม่มันให้ craft เนื้อนะ อ่าคนดูลอง craft ดูนี่ก่อนสวยอ๋อ มัน craft อะไรก็ได้นะเพื่อให้เป็นอาหารเรานะท่านผู้ชมนะทีนี้ผมกดเปิดดูก่อน เห็นว่ากระเป๋าเรานี่ไง กินอาหารใช่ไหม Yeah baby good boy อ่ะ speak and โอเคมามาคุยกับอ่านัมตี้เนี่ยนะ คลิกตรงนี้นะครับ Good boy สวยครับพี่ ครับ and handmade อ่าครับอ่ะ handmade เอาอีกแล้ว เปิดกระเป๋าดูก่อนนะ อันนี้แน่นอนเลย handmade shovel แล้วก็ไปขุดดินใช่ไหม ขุดหลุมนะหลุม อันนี้ก็ตอนกลางคืนด้วยนะมาเดินแถวนี้ผมจำได้แล้วหลุมมันอยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่มันจะเป็นหลุมอยู่อะเดติไพ เดติพิว ที่มีแถวนี้แหละผมเห็นอยู่แวบๆอะหลุมอะ นี่ไง เอาเว้ยเรียบร้อยครับ คุณหาแร่นะท่านผู้ชมนะนี่ น้ำมันน่าจะไว้ทำอาวุธนะคิดว่านะครับ Yes I want you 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 อือ อืออือ แล่มเลยครับพี่ เย้ baby โอเคเราต้องกลับไปคราฟนะครับฟอร์แม็กแป๊บนึงนะ ทอชนี่เราต้องหาหินนะ เอ่อ อืม นี่หรือเปล่านี่นี่นี่อันนี้แน่เลย โอเค stone นะ ต้องไปขุดหินก่อนนะครับคนดู หาหินดูก่อนแถวนี้นี่ไงเจอหินแล้ว very good อือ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 ขุดแบบตึงๆ สวย very good boy มา เดี๋ยวนึงนะคนดูผมครับตรงนี้ก่อน สวยครับพี่โอ้ยครับห้าอันเลยนี่ว่า โอเค แล้วก็คอลิกโค้ด ไปหาหินนะท่านผู้ชมนะแร่หิน อืมขุดได้ตรงไหนเนาะแร่หิน ต้องมีแถวนี้แหละคนดูแร่หินที่เราต้องขุดได้ เย้เฮ้บอยเดินหาตามหาแร่หินก่อนนะครับคนดู ตัวตัว ตัว เอ๊ะมันกิบกิบเอ้เก็บจากไหนนะไม่ใช่แร่หินอาทานทานครูครู หาครูครูนี่เราจะหาจากไหนวะ จากไอ้พวกนี้ไหม เอสโตน อืม ขุดไปก่อนคนดู ตรงนี้ไปได้ไหมวะอุ้ยไปได้ แหลมเลย นี่แหละเจอแล้ว ตัวอ้าวพัง ครับใหม่ นี่น่าจะสร้างคบเพลิงได้นะตรงนี้ เอาเด้เอาเด้โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Dumb Way to Survive นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้ก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตึงวู้ฮู้ ตึงจัดตึงจัด ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โน หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย